ตักน้ำพริกหน่อยนะคะ ปกติทานแต่ขนมปังไข่ดาว ปกติดาริ่งทานแต่ขนมปังไข่ดาว วันนี้ดาริ่งขอทานน้ำพริก จะได้สวยๆหน่อย กินข้าวน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้ค่ะกินข้าวน้ำพริกต้องมีเพื่อนนะคะ ต้องมีเพื่อนอ่ะจะอร่อยมาก สมัยเด็กๆ ที่บ้านทานกันหลายคนอ่ะ จะอร่อยมากเลยอ่ะตอนเด็กๆนี่ทุกอย่างมันเซอร์ไพรส์หมดนะคะ ไปเที่ยวบางแสนเหมือนก็ไป เหมือนไปเมืองนอกเลย เหมือนไปหลายวันอ่ะ แม่ทำข้าวเหนียวเนื้อให้แต่เช้าเลยอ่ะแม่แบบ คิดถึงความรักของแม่แล้วแบบ ซึ้งใจอ่ะ โรงเรียนจัดไปบางแสนไปบ่อยเลยบางแสนอ่ะ เมื่อไหร่ก็ไปบางแสนไปจนจำได้อ่ะ วันไหนเช้าขึ้นน่ะ ออกรถออกแต่เช้าน่ะ แม่ก็จะ ทำข้าวเหนียวแล้วก็เนื้อให้ว่าให้อ่ะโอ้โห ปานจะไปกินกี่วันก็ไม่รู้อ่ะ แล้วแม่ทอดเนื้ออร่อยอร่อยอ่ะตอนเด็กๆอ่ะ คือแม่ใส่ใจอ่ะคือเราไปเที่ยวอ่ะเช้าไปเย็นกลับอ่ะ แต่แม่ทำเหมือนกับเราไปค้างคืนสัก7 วัน <laughs> นึกถึงแม่แล้วคิดถึงเนาะ คือแม่เสียไปนะแม่อธิษฐานว่าให้คนมาเจอกันอีกนะแล้วถามว่าจะได้เจอกันหรือเปล่ามันเป็นไปได้ยากเนาะ แต่ถ้าเราชาตินี้เรามาเจอใครที่เราคุ้นๆแล้วเราไม่เกลียดนะก็คือเราเคยผูกพันกันมานะคะเห็นเขาบอกนะคะ ขออนุญาตเติมข้าวนะคะเพราะมันอร่อย มันอร่อยมากค่ะ ถ้าวันไหนทำน้ำพริกนะ น้ำพริกต้องตำให้ละเอียดเลยนะคะ พี่สาวเป็นอาจารย์สอน โภชนาการที่โรงเรียนเตรียมอุดมอ่ะ ได้ที่หนึ่งตำน้ำพริกอ่ะของจังหวัดนะคะ ไปตำได้ที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ คิดว่าอร่อยแค่ไหนแล้วทำเค้กอร่อยมากเลยนะคะแต่ตอนนี้ เกษียณไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังใส่ใจดูแลน้องๆนะคะ ห่วงเสมอ เมื่อวานก็ส่งกายศาสตร์ น้ำพริกนี่สูตรของพี่สาวเลยนะคะที่เขาได้ที่หนึ่งอะค่ะ เขาจะต้องตำให้ละเอียดนะคะ หมดเนี่ย อ้วนแน่นอน แต่ก็จานเดียวนะคะไม่ได้เยอะแต่ว่าแบ่งไว้กะว่าจะไม่ทานหมด แต่เผอิญมันอร่อย <laughs> อร่อยมาก